สวัสดีครับ รายการตกจอดรอบดึกวันนี้เทค 21 ก็เป็นการพูดคุยขำๆก็คือกระแสจากการข่าวก็มันมีแต่เรื่องฮอคือเราพูดมากไปบางทีมันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆละทีนี้กำลังจะเล่นประเด็นในกลุ่มเรา คือวันเนี้ย ก็เป็นการย้อนเอาโพสต์ขึ้นกันมาย้อนดูของห้องทีมไทยแลนด์ก็คือเห็นโพสต์หนึ่งของคุณเจมส์บอลโพสต์เกี่ยวกับเรื่อง งานวันเกิดคุณทักษิณและเป็นเค้กรูปสีแดง แล้วก็มีประเด็นกันต่อเนื่องมา หลายคน ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอข้อเสนอจากคุณสหายความหมายมากกว่าเพื่อนคุณสหายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณบุญรักษาและสมาชิกห้องขำ
ครับผม
ๆต้องเค้ก
เรื่องเค้กถ้าหากใครได้เข้าไปห้องทีมไทยแลนด์ จะเห็นโพสต์นี้
จะเห็นรูปเค้กประเทศไทย
สีแดง
วันเกิดตะบุญเดี๋ยวผมจะให้เค้กประเทศไทยอย่างเงี้ยสักอันเอาไหม ผมตลก
ใช่ไหม
เค้กก็มาเป็นประเด็น
อ่า
ไม่รู้บางคนในห้องขำๆอาจจะคิดนะแต่ผมเฉยๆ
อ่า
ผมมองว่า มันคือการแสดงศักยภาพของเขาว่าเขาได้รับการเลือกตั้ง
ครับ
เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศก็เลยแดงทั้งแผ่นดินแต่ถ้าถามว่ามันจะแดงทั้งแผ่นดินไหมมันก็ไม่แดงทั้งแผ่นดินนะภาคใต้ไม่ได้เลือกเสื้อแดงสักคน
อืม ไม่ได้มาสักคนเลย
ใช่ถูกไหมภาคกลางก็ มี
อืม
น้ำเงินมั่ง
แต่จริงๆพูดไปแต่พูดจริงพูดไปนะเสื้อฟ้ายังไปเจาะพื้นที่ของอีสานได้เลยนะถ้าว่าไปนะ
มีภูมิใจไทยมั่ง ใช่ใช่แสดงมาเจาะภาคใต้ไม่ได้นะ
อืมถ้าเทียบไป
พูดจริงๆนะเพื่อไทยนะ
ครับผม
ผมไม่เข้าใจอ่ะแล้วทำไมต้องเอา
อืม
รูปเค้กอ่ะคือสมชายไหมสมชายตู้เย็น
คุณสมชายเป็นคนตัดไม่ใช่คุณทักษิณนะ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เหมือนก็เขาว่าตอนนี้เขามีอำนาจรัฐ
อืม
เขาคือเขากำลังมุ่งเข้าสู่อำนาจรัฐถูกไหม
ครับ
อาจจะเป็นนายกเป็นอะไรเงี้ยก็คือพรรคของเขา
ครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อ่า
ผมถามว่าถ้าเกิดในกรณีที่ว่าคิดว่าเป็นการแบ่งประเทศ
ครับ
ผมถามว่าคนเสื้อแดงไปถามบริษัท CP ยัง คุณรู้จักบริษัท
อืม
CP ไหม
รู้จักเจริญโภคภัณฑ์
ถ้าเกิดสมมุติว่าแบ่งอีสานล้านนาที่เขาพูดกันนะ
ครับ
ก็คือเหนือกับอีสานคุณไปถาม CP ที่ CP จะยอมไหม
อืม คงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหรอกอืม
ไปถาม แล้วคุณไปถามไอ้นี่ยังเจ้าของเบียร์ช้างอ่ะ
คุณเจริญ
เขาจะยอมไหม
ไม่ยอมหรอก มันจะ
ทีนี้คุณไปถามติ๊กนี่คุณติ๊กอะติ๊กโคกมะขามเนี่ย
เอาติ๊ก
ยอมไหม ไปถามคุณติ๊กพ่อติ๊กของเราเนี่ย
ติ๊กสุดหล่อเหรอ
ติ๊กสุดหล่อเนี่ยจะยอมไม่ให้เขาแบ่งประเทศอ่ะ
คงไม่ยอมคงไม่ยอม
ไปถามคุณนิมิตก็ได้
เออ แล้วภาษานี่ต้องเปลี่ยนไหมภาษาเนี่ยภาษา
ผมมอง ไม่รู้ดิถ้าเป็น
ถ้าแบ่งประเทศ
สาธารณรัฐอีสานล้านนาจะใช้ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาลาวนะภาษาอีสานภาษาอีสานเป็นภาษาราชการ
ภาษาอีสานแล้วภาษาเหนือแล้วคนเหนือจะพูดได้ไหม
คนเหนือต้องหัด
มันจะคุยกันรู้เรื่องไหม
คนเหนือต้องหัดสำเนียงมาออกภาษาอีสานให้ได้ อ้าวไม่ได้ไม่ได้ถ้าพูดภาษาอีสานจะกลายเป็นคนลาวอีกอะโอ้แย่อีกแล้ว
อ๋อ โอ้ยต้องไม่ได้ก็ประเทศเราใช้ภาษาลาว
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หลักของความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกก็คือแค่เขาทำให้มันดูอลังการงานสร้างไปงั้นแหละคนเรา
ทำไงดี <laughs>
คุณจะคิดว่า คนแสดงทั้งหมดจะดีใจไหม
ถ้าอะไรถ้า
แต่ในภาพเนี่ยในภาพเนี่ยคนแสดงทั้งหมดจะโอ้ใจ
ก็ อืม
ทั้งหมดนะคุณผมได้ว่าทั้งหมดนะ
ผมคาดว่าบางคนก็
คุณบุญ
คงไม่ดีใจอ่ะคิดว่า
ผมถามคุณบุญว่าคุณบุญแสดงเนี่ยคุณบุญรู้สึกไง
ก็ถ้าผมเห็นภาพนี้นะความคิดผมตอนแรกผมก็เฉยๆนะผมก็ไม่ได้คิดผมก็ไม่ได้มองอะไรที่มันเป็นเรื่องร้ายแรงเกินไปนะ อ่าแต่คือถ้าจะไปตีประเด็นให้ซีเรียสถึงขั้นต้องแบ่งแยกผมก็ว่ามันก็ไม่เหมาะอะนะ
ถูกไหม มันโอเวอร์
อืมมันเวอร์ไปมันเวอร์ไป
มันเพ้อเจ้อ
อืม
คุณไม่เชื่อคุณพรุ่งนี้คุณไปถามแม่ค้าส้มตำที่คุณสัมภาษณ์ดิแกไม่รู้เรื่องหรอกแล้วแกก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้มาสนใจถึงขนาดจะต้องแบ่งประเทศผมถามอย่างนี้แล้วกันอ่ะ คือคนอีสานจะต้องมาทำงานที่กรุงเทพถูกไหม
ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาแต่งงานกับคนนครศรีธรรมราชถูกไหม
อืมครับ
ก็ไปเป็นเขยภาคใต้ถูกไหมหรืออาจจะเป็นสะใภ้ภาคใต้
อ่าเยอะแยะมันต้องมีเรื่องนี้คงมีเยอะอะอืม
ทีนี้ไปถามที่จะแบ่งประเทศกันไหม
<laughs> ไม่แบ่งอ่ะ
ทีนี้ ผมมองเอาข่าวมาพูดซะแบบ มันโอเวอร์คนจำนวนมากมันก็มีคนเพี้ยนบ้างอ่ะผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ฮะฮะ อ่า อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
พวกเพี้ยนมันก็มีในแต่ละคนในแต่ละกลุ่มอ่ะ
ครับ
มันไม่ต้องมาถึงประเด็นขนาดนั้นว่าทักษิณจะแบ่งแยกประเทศขนาดนู้นขนาดนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
คืออยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไม่ต้องมาเกะกะละลานชาวบ้านเขาตัดเค้กเนี่ยถามว่าเดือดร้อนใครไหม
อืมไม่เดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อน
ใช่ไหมเจ้าของเค้กก็ได้ตังค์แล้วเจ้าของที่ทำเค้กอะเนี่ย
เออแล้วใครเป็นคนเอาภาพมาลงอ่ะเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าคุณเจมส์บอนด์ ที่ห้องศิลป์เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครเป็นคนไปถ่ายภาพเค้กสีแดงแล้วเอามาลงให้คนด่าเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะเอามาจากไหนเขาไม่ได้บอกที่มาเลย ใช่ไหม
เออก็ได้ดิ คิดมากไปหรือเปล่าในภาพนี้ภาพนี้คิดมากนะผมว่านะจริงๆแล้ว
ใช่ไหม โอ้ยคิดไปนู่นเลยอ่ะคิดไปอเมริกา
อืม
พูดเรื่องจริงนะ อย่างว่าผมเข้าใจอารมณ์ของคนอกหักอ่ะ
<laughs> อารมณ์คนอกหักอืมโอเค
คือหมายถึงว่าสมมติเราเชียร์มวยอ่ะคุณนึกถึง แซมสันไปกับเขาทราย
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ครับ
คือมวยมันคนละชั้นอยู่แล้ว
อ่าครับผม
ใช่ไหมเขาทรายมันใจรุ่นใหญ่กว่าแซมสัน
อ่าฮะ
ทีนี้คุณเชียร์แซมสันอ่ะพอเขาทรายต่อยโป้งน็อกไปคุณก็มีอารมณ์นิดหน่อย
อ่า
เขาเรียกว่าพวกอารมณ์ค้าง
อ่าฮะ
ไม่ยอมรับความเป็นจริงเพราะเขาเอารูปเค้กประเทศไทยซึ่งสื่อผมมองนะผมมองว่าเขาเสื้อแดงอ่ะสัญลักษณ์เขา
ครับผม
ประเทศไทยแดงหมดแล้วก็คือตอนนี้คนเสื้อแดงก็มีอำนาจทางอำนาจรัฐ
อ่า อ่า
ใช่ไหมถ้าผมถามว่าถ้าเกิด
หรือแต่จะคิดอีกแนวหนึ่งนะคิดอีกแนวหนึ่งนะเสื้อแดงไม่ได้ใช่สัญลักษณ์ของเพื่อไทยเสมอนะเสื้อแดงหมายถึงชาติชาตินี้เป็นสีแดงก็หมายถึงว่ารวมใจเดียวกันให้มันเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยมองได้ไหม
มองได้แต่เขาจะมองไปละ
มองได้ใช่ไหม
เขาอาจจะบอกว่าเลือดของคนเสื้อแดงกับเลือดเขาเลือดคนละสีมั้ง
ม อืม
คุณสังเกตไหมไม่ได้ว่าอย่าย้อนไปให้มันอะไรนะเขาเรียกอะไรวะ
ครับ
ให้มันเจ็บช้ำน้ำใจนะ
ครับครับ
เวลาคนเสื้อแดงโดนยิงเย้ดีใจ
อืม
เวลาคนเสื้อหลากสีหรือว่าทหารโดนยิงโอ้เสียใจ
อ๋อก็เหมือนอะไรนะเหมือน
ผมถามว่า ไอ้ที่ตายทั้งสองฝ่ายคนไทยไหม
คนไทยก็เหมือนนะก็เหมือนเพื่อนบางคนอ่ะไอ้อะไรนะคนลิเบียเสียชีวิตใช่ไหมกองรัฐบาลลิเบีย สั่งฆ่าใช่ไหมก็ไปสงสารเขาแต่พอรัฐบาลคนไทยสั่งฆ่ากลุ่มเสื้อแดงบางคนสะใจใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็ไปแบ่งแยกทำไม
<laughs>
แต่บ้าตามข่าว
ใช่ไหม
เจอ ผมมองแล้วแบบตลกนะ
เออ ฮะ
ไอ้จริงๆผม จริงๆผมอยากจะพูดนิดนึง
อ่ะ
มันจะบาปไหม
อ่ะบาปบาปบาปอ่ะพูดไป
บาปอ่ะ
เออบาปพูดไปพูดไป
คือจริงๆไอ้เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรสาธารณรัฐอ่ะคุณเคยได้ยินไหม
ไม่ไม่
สาธารณรัฐอีสานล้านนาเขามีนะเขา
ไม่ ผมไม่ได้เคยได้ยินนะเพิ่งไม่ได้ยินจากไม่กี่คนที่ผ่านมาเนี่ย
สาธารณรัฐชื่อเต็มๆก็ชื่ออย่างนี้ สาธารณรัฐเอกราชประชาชนไทยอีสานล้านนา
ทำไมชื่อยาวจังอะ
อ้าวผมไม่รู้เขาตั้งชื่ออย่างนี้แสดงคนไหนก็ไม่